ต้องมีหลักฐานตรงนี้คนที่ไม่ต้องมีธุระปะปังอยู่บ้านเถอะครับ มาดูข้อสรุปของคณะกรรมการศบค ชุดเล็กที่ประชุมเช้านี้นะครับผมก็ขอนำเรียนนะครับว่าประเด็นปัญหาคือตอนนี้ประชาชนหลายคนเดินทาง ยังเดินทางกันอยู่นะครับ ที่เราบอกว่าต้องร้องขอให้มีความจำเป็นเท่านั้น นะครับแต่พอเดินทางแล้วท่านบอกว่าท่านก็มีความจำเป็นไปขอนู่นขอนี่แล้ว ยุ่งยากจังเลยทำไมเราไม่คุยกันก่อน ก็ขอน้อมรับในทุกๆปัญหานะครับ ที่เราขออภัยในการอำนวยความไม่สะดวกให้กับท่าน เพราะเราไม่อยากให้ท่านสะดวก ถึงให้ได้เกิดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นความไม่สะดวกนี่แหละครับที่จะทำให้ท่านอย่าเดินทางเลยนะครับ ในการประชุมในครั้งนี้ก็ต้องบอกนะครับว่า เราจะใช้ในเรื่องของ ความไม่สะดวกนี้เฉพาะคนที่ไม่จำเป็นส่วนคนที่จำเป็นท่านกล่าวมาเลยครับมีญาติที่ป่วยมีคนที่จะต้อง พึ่งพาท่านอย่างรวดเร็วอะไรทั้งหลายกิจการงานที่มันมีความเร่งด่วนท่านมีเหตุมีผลที่จะไปท่านก็กล่าวกับผู้ที่อยู่ของสปม.ได้นะครับ5 จังหวัดนี้มาตรการต่างๆที่เราจะต้องแจ้งนะครับ ก็สมุทรสาครชลบุรีระยองจันทบุรีตราด ต้องทำ3ข้อวัดอุณหภูมิ มีแอปหมอชนะ และต้องมีเหตุผลความจำเป็นในการเดินทางรวมถึงเอกสารรับรอง เน้นตรงที่สีแดงๆนี้นะครับ ส่วน72จังหวัดทำลักษณะเดียวกันแต่ไม่ต้องมีเอกสารรับรองส่วน ทั้งประเทศภาพรวม ทุกจังหวัดขอความร่วมมืองดหรือชะลอการเดินทางข้ามจังหวัด จนถึง31 มกราคม 64คำว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดก็คือจะมีพื้นที่ที่ให้อำนาจผู้ว่าในการปิดบางสถานที่ที่เป็นแหล่งโรคเช่นบ่อนเช่นร้านอาหารสถานบันเทิงคาราโอเกะไนท์คลับอะไรต่างๆที่เป็นข่าวอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ตามพื้นที่ที่เกิดขึ้นจริงอันนี้ให้อำนาจผู้ว่าไปเพราะฉะนั้นจะเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดแต่ไม่ทำให้การเขาเรียกชัตดาวน์ล็อกดาวน์อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับคือไม่มีเคอร์ฟิวไม่มีการเดินทางแบบ ไม่ให้ไปไม่ให้ผ่านอะไรทั้งหลายที่เราเคยมีมานะครับเพราะฉะนั้นแตกต่างกันชัดเจนนะครับขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดก็คือลดการเดินทางไปมาหาสู่กันนะครับควบคุมสูงสุดเนี่ยก็มีความเข้มของเขาเองอยู่แล้วเราไม่อยากให้ใครเดินทางไปมาแต่พอเข้มงวดเนี่ยต้องมีหนังสืออนุญาตเหมือนคนเดินทางมาจากต่างประเทศนะครับที่เราจะต้องขอดู COE นะครับต้องดูว่าเขามีการตรวจโทสปอบมาก่อนไหม72 ชั่วโมงอะไรทั้งหลายแต่เราไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นถ้าท่านจะต้องไปพบแพทย์ท่านจะต้องตื่นแต่เช้าท่านก็มีใบรับรองแพทย์มาแล้วยื่นต่างๆก็บอกได้ต้องมีหลักฐานตรงนี้คนที่ไม่ต้องมีธุระปะปังอยู่บ้านเถอะครับ